มาดูแม่วัวนะครับ แม่วัวท้องใกล้คลอดนะครับ รอคอยมานานเหมือนกันเนอะ วันนี้มีอาการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ ดูครับ หัวนมเริ่มใหญ่แล้วนะครับ เต้านมลงนักละ หัวนมใหญ่ละ กู้เตื้อหัวนมน้อย บ่แน่วันนี้อาจจะเกิดหรือวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ งัวเกิดเหียแล้วครับ ตะกี้มายังบ่เกิดเตื้อ มาตอน 11 โมงปลายอะ ได้สมาชิกใหม่ครับ เป็นตัวปู๊ อย่างพญางัวเนี่ย เขาเนี่ยเหรอ เอาหัวมาเนาะ มันเกิดลูกก็บ่บอกกันอะ ตะกี้มาก็ยังแบบเป็นว่าใหญ่เตี้ย เออ ตัวนี้ ตอนนี้กำลังรอน้องวัวนะครับ น้องวัวหรือว่าฮกงัวนะครับ จากแม่มากทรัพย์เนอะ ผสมพันธุ์กับป้อพันธุ์ชื่อว่าไอ้เพิ่ม ไอ้เพิ่มป้อพันธุ์คุมฝูง ป้อพันธุ์งัวน้อยแต่ก่อนนะครับ ตอนนี้ขายไปละไอ้เพิ่มนะ ผสมละไว้ ละลูกไว้ให้ตั๋วหนึ่งนะครับ เป็นพญางัวหน้าเด่นเนอะ หน้าขาว หน้าผากขาวอะ วันนี้วันที่ 20 นะครับ พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ได้สมาชิกใหม่เพิ่มมาหนึ่งตั๋ว สายดังแม่มันหินมันปุดไปแล้ว รอฮกมันครับ ฮกมันใกล้จะออกละ รกหรือว่าน้องวัวนะครับ เป็นแม่งัวเมืองนะครับ ผสมป้อชาโรเล่ อันนี้ นี่ก็คือฮกนะครับ หรือว่าน้องวัว งัวเฮาเกิดเฮาก็จะได้ฮก ถ้าเฮาบ่เฝ้าเฮาก็บ่ได้กิ๋นนะครับ นี่ถือเป๋นของอร่อยของลำสำหรับคนบ้านผมนะครับ มัก แต่เป๋นงัวเมือง งัวเมืองนะ งัวตั๋วน้อยนะ ฮกมันบ่นักนะครับ ฮกมันมีน้อยเดียว ต๋อนนี้กะยายอวนต้มฮกงัว ต้มน้องวัวอยู่นะครับ ใส่แต่ใบ ใส่ใบจะไคร้กับใบข่า หื่นลักหื่นไว้ หน้าต๋าของยำฮกเฮานะครับ ปอด เสียดายบ่ได้ถ่ายต๋อนทำนะครับ มัวขายของ ยายอวนเป๋นคนทำนะครับ น่ากิ๋นขนาด ยายอวนกิ๋นข้าวกับหยัง
ยำฮกกับแก๋งบะขี้มื่น
ฮกงัวเกิดอะ
งัวเกิด มันตั๋วน้อย วันนี้งวดนี้บ่ได้แจกใผสักคนเลย งัวตั๋วน้อย
อ่ะ จิ้มลำอ่ะ
อื้อหือ เหมาะ
เหมาะกะ โอ้ สุดยอดแต๊
ขอภาษากันหน่อย
โอ้โห
อื้อหือ มันหวานดี
ใผบ่ได้กิ๋นข้าวมากิ๋นตวยกั๋นนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่ขอตั๋วไปกิ๋นยำฮกก่อนนะครับ
ได้เลย